สวัสดีครับทุกคนก็ขอต้อนรับเข้าสู่รายการจับพลังพระนะครับ วันนี้เราจะมาคุยถึงพระสมเด็จอีกเนื้อหนึ่งเรียกว่าเนื้อปูนเพชรนะจริงๆก็มีอยู่จำนวนหนึ่งอ่ะจะมีเห็นจะมีจับพลังพระเนื้อชุดนี้แล้วก็บอกว่าพลังค่อนข้างแรงเป็นยังไงครับ
ค่ะ อือฮึ เออเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือเหมือนท่านใช้ แร่พุทธคุณจากทางใต้เนาะ
อ่า
พวกเอ่อไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพวกแร่ปูนก้อนหินที่มีลักษณะเขาเรียกแร่ก้อนปูนที่มีลักษณะที่พิเศษ
อ่า
มันมีเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนเวลาท่านไปธุดงค์เนี่ยท่านจะเจอเหมือนความแววหรือแสงสะท้อนออกจาก ของชิ้นนั้นท่านถึงจะหยิบขึ้นมาไปไว้ไว้ทำพวกพระสมเด็จหรืออะไรเหล่านี้ค่ะ
อืม อืม
มันก็เลยเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ ของที่ ถ้าว่าไปจริงๆมันแรนะ
อืม
เพราะว่ามันมันไม่ได้หาได้ใช่
หายาก อ่า
และอีกอย่างหนึ่งเหมือน เวลาท่านจะเอามาทำเนี่ยท่านก็ต้องเอาไปวาง หรือไปตากหาธาตุหาอะไรให้ได้ครบถึงจะเอามา
อื ม
ขึ้นเป็น เนื้อสมเด็จสักองค์หนึ่งอืม
เพราะฉะนั้นก็คือเป็นพระที่มีพุทธคุณแรง
ใช่ค่ะอันนี้พุทธคุณเกี่ยวกับในเรื่องของ
แรง
เขาเรียกว่าอะไรนะนับเมตตาโดยตรงเลยเพราะเขาแร่เนี้ย
อืม
ภาพที่จะไม่เห็นนะเหมือนเขาไปตากพวกแสงเดือนพวกพระจันทร์เต็มดวงหรือช่วงเข้าพรรษาแบบเนี้ย พระจันทร์กลมโตใหญ่ๆเนี่ยทาง
รับพลัง
ใช่ค่ะรับพลังค่อนข้างที่จะดีมันก็เลยทำให้กลายเป็นว่าเหมือนของเราเนี้ย ได้ทั้งธาตุทั้งสี่ทั้งห้าของเขาอะในการ
อืม
เอามาทำเป็นพระหนึ่งองค์
แปดองค์เนี้ยเป็นพิมพ์สมเด็จจะเป็นเรียกว่าเป็นพิมพ์ใหญ่แต่องค์เนี้ยเป็นองค์เดียวที่เป็นพิมพ์เศียรบาทแต่ดูเหมือนว่าจะมี่จะชอบองค์เศียรบาทมากกว่าองค์ที่เป็นพิมพ์ใหญ่ซะอีก
ค่ะ อือฮึ ใช่ค่ะเพราะว่า มันภาพ ที่จะมีพยายามสื่อเหมือน องค์เนี้ยเหมือนท่านพยายามสร้างหรือทำก่อนที่จะเป็นองค์พวกเนี้ย
ทำเศียรบาทก่อนเหรอ
อืม เห็นว่าแบบเหมือน เหมือนท่านแบบนั่งนิมิตได้ว่าแบบ อัตลักษณ์พระบนเขาหรือหรือหรือแบบที่ท่านแบบไปเดินอะธุดงค์อะเป็นเป็น
อ่า
เป็นยังไง
อัตลักษณ์ที่ท่านเห็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อ่าแต่จะมี่ไม่แน่ใจว่าท่านสร้างสมเด็จแบบไหนก่อนแต่คือในนิมิตอะที่ที่ที่ขึ้นกับสมเด็จท่านนะคะเป็นพระลักษณะประมาณนี้
เป็นพิมพ์เศียรบาท
ใช่ค่ะเป็นเป็นพระหน้าเอ่อหูยาน
อ่า
โหยาก
กลมโตนะเอ่อหัวเศียรกลมโต
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็จะมีแค่แบบเขาเรียกว่าอะไรนะยอดเหมือนสมัย พระพุทธเจ้านั่งวิปัสสนาจริงๆอะค่ะ
อ่า
ใช่จะเป็นคล้ายๆอย่างนั้นแต่เหมือนมันเกิดจากนิมิตของท่านที่สร้างขึ้นมาว่าแบบ ฉันอยากสร้างพระในรูปลักษณะประมาณนี้
อืม ก็เป็นแบบนี้มาก่อนแล้วค่อยมาทำแบบนี้ทีหลัง
อือฮึภาพที่จะไม่เห็นเป็นเป็นประมาณนี้นะคะแต่ว่า
ครับผม
คือหลังๆที่คนตีกันอาจจะไม่ไม่แน่ใจว่าเป็นแบบนี้สร้างก่อนหรือแบบนี้สร้างก่อนอืมแต่คือถ้าเกิดว่าเป็นสมัยสร้างท่านที่ท่านนั่งแกะนั่งอะไรของท่านอ่ะก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้
อืม
ใช่
ครับผม
หูใหญ่ๆในลักษณะแบบพระพุทธเจ้าเลย
อืม
อือฮึ
อ่ะแล้วอย่าง องค์นี้ล่ะครับ แตกต่างกันไหมระหว่างองค์ที่เป็นเอ่อพิมพ์เศียรบาทกับพิมพ์เอ่อ พิมพ์ใหญ่อะครับ รู้สึกพิมพ์ใหญ่แปดองค์นี้พิมพ์เดียวกันเลยนะ
ใช่
อืม
มีแค่องค์นั้นองค์เดียว แร
อันนี้จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะอันนี้จะเป็นไม่เชิงแร่หินปูนจะไม่เยอะเท่ากับองค์นั้นแหละ
อ้าวต่างกันด้วย
ต่างกัน
อ่ะ
เพราะว่าอันเนี้ยจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ
มาทีหลังหรือเปล่า
ใช่ค่ะแล้วก็เหมือนอันเนี้ยจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเอ่อ อารมณ์เหมือน พวกเปลือกหอยแครงหรืออะไรใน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 ยุคนั้นหรือแร่
อื ม
แร่ปูนในในสมัยนั้นอะไร
เออเออเออ
มีข้างหลังด้วยอ่ะ
อย่างเงี้ย
บางบางบางองค์มีเขียนด้านหลังด้วยผมเพิ่งสังเกตเห็นนะ
นาคหลวงรอ
อ่ะ
อืม
สอ
องค์องค์ที่สองที่เราหยิบมาเนี่ย
ใช่
องค์นี้มีไหมคะ
คือ อ่ามี เนื้อแร่น้อยหน่อยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูองค์ที่สามที่มีเดี๋ยวเราเราติดไว้ตรงนู้นนะ
ที่เขียนว่านาคหลวงรอสี่สองสี่นี่ ตอนนั้นน่าจะมีการบวช บวชอะไรนะ บวชพระที่เป็นเหมือน
หลวงเหรอคะ
หลวงบวชที่เป็นจำนวนหลายๆร้อยรูป
ครับผมอ่ะอันนี้องค์องค์องค์สองเนาะเดี๋ยวจะได้อินเสิร์ตภาพส่วนองค์สามที่เขียนว่านาคหลวงรอสี่เป็นยังไงครับ
แล้วท่านก็ทำตรงนี้มาใช่ค่ะ อันนี้อันนี้จะไม่เห็นภาพเหมือน มีพระบวชจำนวนเยอะมากแล้วก็ท่านสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นของที่ระลึก
อ่า ให้กับคนที่บวชใน
อืม
อ่าใน
ตอนนั้น
นะใช่ค่ะใช่แล้วก็ระบุเลยหรือจานลงไปด้านหลังว่า เป็นนาคหลวงนะที่หลวงทำการบวชให้เหมือนบวชพระลูกแก้วในยุคสมัยเนี้ยค่ะ
อ๋
อ่าอ่า
แต่
อ
อ่า
ว่าตอนนั้นน่ะน่าจะเป็นยุคที่ บวชถวาย เอ่อในหลวงหรือรัชกาลที่เท่านี้เท่านี้เท่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า งานวัง
ใช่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 อันนี้ก็จะก็เลยแบบเขาเรียกว่านะคน
งานวัง
คนทำอ่ะหรือคนตีพิมพ์ ตรงองค์สมเด็จเนี่ยก็จะเป็นช่างพวกช่างวังพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะในการสร้างขึ้นแต่ว่ามีสมเด็จท่านในการปลุกแล้วก็ นั่ง เขาเรียกนั่งปกนั่งอะไรอย่างเงี้ยกับองค์ท่านใช่ค่ะ
ครับผม อ่า
แต่อันนี้ก็จะเป็นแร่คล้ายๆกับ องค์เมื่อกี้ค่ะ
องค์ที่หนึ่งหรือองค์ที่สอง
องค์องค์องค์ที่สองค่ะที่เป็นพวก
ครับผม
ก็คือปูนไม่ค่อยเยอะ
แบบ เออเป็นปนเป็นพวก สัตว์ที่ละสังขารตัวเองไปแล้วอะไร
อืมเปลือกหอย
อ่า
อย่างเงี้ยอ่าอ่า
อะไรประมาณ
อ่า
ใช่ใช่สัตว์เอยอะไรเอยต่างๆที่มาจากทางใต้ทางอะไรเงี้ยเป็นหลัก
นั้น
ครับผมอันนี้อีกอันหนึงก็เป็นพิมพ์เดียวกันเหมือนกันแต่ว่าด้านหลังเนี่ยมันเหมือนกับเป็นไปกดบนไม้หรืออะไรสักอย่างหนึ่ง
อือฮึ องค์นี้ก็จะเป็นแร่คล้ายกันนะคะ แต่ว่าตอนที่ท่านวางทับพิมพ์ไว้ดีกว่าเนาะ มันอาจจะเป็นแผ่นไม้กระดานที่วางยาวๆเพื่อไม่ให้พิมพ์ขยับหรือขยื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
อืม
เลยมีลายเกี่ยวกับในเรื่องของพวก
มีลาย
เอ่อ ตราตาไม้หรือหรือลายร่องไม้อะติดเข้ามา
เราแต่เหมือนเป็นร่องไม้จริงๆนะ
คือคือทำเพื่อความสวยงามหรือทำ
ไม่บังเอิญ
หลุด คิวซี
บังเอิญ
ใช่อารมณ์เหมือนฉันวางทับพิมพ์ไว้เนี่ยเอาไม้ไอ้นี้ขึ้นมาวางทับพิมพ์ แต่ว่าหลังขององค์เนี้ยดันเป็นเขาเรียกอะไรนะเหมือนเหมือนหยอดเหมือนหยอดพิมพ์ไปอะแล้วมัน
อ่า
มันดันไปโดนร่องไม้พอดี
มันไปโดนร่องไม้ใช่ค่ะ
หลุด คิวซี
แรง
rare item อีกแล้วค่ะ
ใช่ใช่อันนี้คือเป็นอย่างนั้นเพราะเห็นเป็นแผ่นไม้ยาวๆเลยค่ะไม้กระดานประมาณประมาณเนี้ย
อ่าอ่าอ่า ครับ
อืมแล้วก็วางถ้าทับตอนนั้นน่าจะแบบโดนมันสิบกว่าองค์ได้เนาะประมาณนี้แหละสิบถึงยี่สิบ
อ่า
ก็แรเพราะว่าจะมีแค่นี้
องค์ได้ประมาณเนี้ยอืม เพราะมันจะเป็นแถวที่แบบถูกทับไว้
ครับ
ก็จะเปื้อนๆหน่อย
อืมอืมอืม
อืมใช่องค์นี้ก็ค่อนข้างที่จะโดดเด่นอยู่แล้วเกี่ยวกับในเรื่องของพลังอืมเพราะว่าท่านก็อยู่อยู่ในการปลุกเสกอยู่แล้วอะ
ครับผม คือคือถ้าเกิดใครมองว่าเนื้อปูนเพชรเนี่ยก็คือมีพลังของพระสมเด็จแล้วก็เป็นของมวลสารด้วยแล้วถ้าเกิดใครชอบของแปลกก็
ขององค์นี้ค่ะ
องค์นี้นะฮะ
อือฮึใช่ อันนี้องค์นี้จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรล่ะเป็นเนื้อเขาเรียกอะไรนะผิวผิวสัตว์เหมือนกันนะแต่ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะเอ่อองค์ที่ทุกองค์ที่เห็นนะคะจะเป็นเขาเรียกอะไรนะข้าวที่ท่านฉันแล้วอะไรแล้วอย่างเงี้ยแล้วไปตากแล้วก็เอามาบดแล้วก็ถึงจะเอามาทำมันก็เลย
อืม
จะมีความเงาความอะไรเงี้ย
Zero Waste
จริงๆเมื่อกี้เจนบอกว่า zero waste อะสมเด็จท่าน zero waste ทุกอย่างเป็น
โอ้
มวลสารได้หมด
ใช่อ่ะแต่ว่าท่านบอกนะว่าทำไมถึงคือมีลูกศิษย์ท่านน่ะที่ที่ที่เป็นก้นกุฏิของเขาอะนะถามว่าทำไมถึงเอาข้าวพวกนี้มาสร้างหรือหรือเอาพวกนี้มาทำเขาบอกว่าข้าวเหล่านี้คือได้จากเมตตาจิตจากจากชาวบ้านแล้ว
ญาติโยม
อ่ะแล้วทำไมเราถึงจะ
ทิ้ง
ทิ้งเพราะว่าเนี่ยคือของที่เป็นมงคลนะเพราะว่าได้มาจาก
จิตศรัทธา
การเมตตาใช่และจิตศรัทธาของทุกคนพระจะมีพลังได้ก็ต่อเมื่อของเหล่านี้มาจากจิตเมตตาจิตเลื่อมใส
ความหมายดีมากเลยแต่ว่า
อืมอืม
ใช่
องค์นี้คือเงาเลยเนาะ
ใช่ค่ะเงา
เพราะมีมีมี
มี
จะเงา
ข้าว
ข้าว
ใช่มีข้าวมีข้าวเยอะถ้าองค์ไหนที่แบบเงามากๆส่วนใหญ่จะไม่มองว่าเป็นข้าวนะคะเพราะว่าสังเกตองค์องค์ที่ท่านจับอะเวลาตากมาแล้วอะท่านก็จะถูจะลูบมันก็เลยจะขึ้นเงาหรือมันมันวาวได้ได้ด้วยตัวของพระรูปนั้นๆเองเงี้ยหรือองค์นั้นๆเองเนี่ยเนี้ยจะเป็นรอยเงาวาวกาวยางไม้ก็ส่วนหนึ่งแต่กาวยางไม้จะมีความแน่นแต่ว่าเขาเรียกอะไรนะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นข้าวเนี่ยตัวริ้วข้างๆจะมีความแบบเป็นชั้นๆของดินที่พยายามจะแยกอยู่อืม
อ่า ก็เอ่อเก้าองค์นี้เป็นเอ่อพระสมเด็จเนื้อปูนเพชรที่สมเด็จท่านปลุกเสกแล้วก็ทันท่าน แต่จริงๆเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเฮ้ยพระเนื้อปูนเพชรทุกองค์จะทัน เพราะจริงๆเนี่ยพระพวกนี้คือพระที่คัดแล้ว
อืม
ผมขออนุญาตหยิบมาเพราะในในวันนี้มีพระอีกส่วนหนึ่งที่เป็นเนื้อปูนเพชรเหมือนกัน
อุ้ยอุ้ย
เป็นพระ
เยอะมาก
เจมส์จะไม่ตกใจเป็นพระเนื้อปูนเพชรเหมือนกันแต่ไม่ทันนะเดี๋ยวขออนุญาตออกมาให้ดู
ค่ะ
อันนี้คือพระสมเด็จที่ไม่ทันนะครับ
ปูนเพชรปูนเพชร
แต่ก็เขียนว่านาคหลวงรศสองสี่เหมือนกัน
อือฮึแต่ว่า
ทำไมองค์นั้นถึงทันองค์นี้ไม่ทัน
อาจจะไม่ได้ถึงมือเหมือนที่บอกค่ะอาจจะไม่ได้ถูกหยาหย่อนอยู่ในอ่างน้ำมนต์ในการทำพิธี
อ่า
ไม่ได้สัมผัส
อ่าแต่ถามว่ามีองค์มีองค์ท่านนั่นแหละในการปลุกเสกแต่ว่าจะมี ทำไมถึงเลือกพวกนี้ออกมาเพราะว่าจะไม่มองว่าองค์พวกนี้มีพลังชนมือคือพุทธคุณยังรุนแรงอยู่คือเอาไปแล้วไปใช้แล้ว
อ่า
ถ้าอยู่กับผู้ที่ศรัทธาหรือเลื่อมใสจริงๆอะค่ะ
มาเลย
สิ่งเหล่านี้จะเป็นพุทธคุณหรือเป็นคุณกับตัวเองมากๆอือฮึ
ครับผมก็คืออย่างองค์นี้เป็นองค์ที่เขียนว่านาคหลวงสองสี่เหมือนกันแต่ว่าเอ่อ
เหมือนกัน อยู่ในพาน
อาจจะไม่โดนพุทธคุณเหมือนกับองค์มัน
เขาเรียกว่าอะไรนะเอ่อมีพุทธคุณในตัวแต่ว่าจะไม่ได้แรงเท่ากับองค์อย่างนี้อ่า
ไม่รุนแรงเท่า
อ่า
เพราะว่า ท่านเนี่ยเอาไปใส่ในพานแล้วโยงสายสิญจน์เพื่อปลุกเสกแต่ องค์นั้นน่ะที่จะไม่จับออกมาเนี่ยทำไมมันถึงรุนแรงเพราะว่าท่านอ่าอยู่ในไหน้ำมนต์แล้วฉันนั่งแล้วฉันเป่าลงไปเลยอย่าง
คือท่านสัมผัส
อ่า
นั้นน่ะมันจะเป็นอย่างนั้นความแรงมันเลยต่างกัน
เพราะ ครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยพระสมเด็จที่ทำในช่วงเดียวกันก็ไม่ได้หมายความว่าทุกองค์จะได้พุทธคุณเหมือนกันถึงถึงท่านร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกันเนาะ
ถึงใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่
แต่แสดงว่าอันนี้ก็แสดงว่าทันท่านแต่แค่ไม่ไม่
ทันท่านแต่แค่ไม่ไม่ได้รุนแรงเท่ากับแบบ
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้รุนแรงเท่านี้อันนี้อาจอันนี้อาจจะเป็นบนสุดอะไรอย่างงี้อันนี้อาจจะอยู่ล่างสุด
อ่าใช่ ใช่แต่คือเขาเรียกว่าอะไรนะพวกพวกเนี้ยจริงๆคือขอคนที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรนะคนที่อยากบูชาจริงๆอ่ะขอให้คนเป็นคนที่ชอบทำบุญด้วยหรือสร้างบุญสร้างกุศลเรื่อยๆด้วย
อืม ชาร์จแบตให้เขา
แล้วเอาไปอันเนี้ยจะมี่มองว่าจะเสริมบารมีและอำนาจเพิ่มขึ้นไปด้วยอีกค่ะ
อ่ะอันนี้ก็เป็นแบบหลังแปลกๆเหมือนกัน
ในหลังไม้
หลังไม้และอันนี้ก็เป็นหลังไม้อีกแบบหนึ่ง
เออ
อาจจะติดสีฟ้าไว้ก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวจะได้ทำคลิปเนาะหรือสีเหลืองก็ได้ครับแล้วอ่ะอันเนี้ย
อือฮึ
จะมีบอกว่าพุทธคุณน้อย
บางค่ะบางอาจจะเป็นเพราะว่าเหมือนที่บอกค่ะว่า เอ่อตอนที่ทำอ่ะอาจจะแกะออกไปเลยที่จะไปทำพิธีเลยร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ
อ่า
อาจจะไม่ไม่เขาเรียกอะไรล่ะไม่ได้ครบ ขนาดนั้นเหมือนที่เขาชอบแบบตีกันว่าโอ๊ยพระปลอมพระปลอมอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วก็คือเหมือนที่บอกค่ะว่าช่างวังก็ยังเป็นผู้ทำผู้สร้างอยู่ดีแต่ มันก็อยู่ในเขาเรียกอะไรนะทันในยุคนั้นแหละแต่แค่ไม่เออไม่ถึงเท่านั้นเองค่ะ
พุทธคุณไม่ถึง อ่า ก็ก็คือสำหรับใครที่ชอบเนื้อปูนเพชรพิมพ์นี้ก็ยังเก็บได้เพียงแต่ว่า บางองค์เหมือนกันเลยนะปลุกเสกถึงบางองค์อาจจะแบบไกลนิดหน่อยอะไรอย่างนี้
อืม
แต่ไม่ใช่ว่าไม่มีนะมี
อืมมีค่ะมีแต่ว่าไม่ใช่ไม่มีนะเพราะส่วนใหญ่จะมีคัดออกมาให้แล้วว่า เขายังมีพุทธคุณอยู่แต่แค่องค์ไหนแรงหรือไม่แรงเท่านั้นเอง
เบา
ครับผมเพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะอินเสิร์ตภาพพาไปให้ให้ดูนะครับ
อืม
อันนี้ก็เป็นการพิสูจน์ได้อย่างหนึ่งว่า พระ พิมพ์เดียวกัน
อืม
ช่วงเวลาเดียวกัน อาจจะผ่านการปลุกเสกแตกต่างกันก็ได้ หรือแบบบางทีโอ้โหไปวางไว้นอกกระถางในกระถาง
อืม
มันก็อาจจะแตกต่างกันนะเพราะฉะนั้นพระเก่า
ใช่ค่ะ
เอ่อ อาจจะมีพุทธคุณไม่เหมือนกันก็เป็นไปได้
ใช่ใช่ต้อง
ใช่
นะครับ เจนจะมีอะไรเพิ่มเติมกับพระชุดนี้ไหม
อันนี้
ไม่มีค่ะ แต่ก็ว้าวอยู่ว้าวอยู่ค่ะ
ไม่มี แต่ส่วนตัวผมชอบพระเนื้อปูนเพชรเพราะว่าเป็นพระที่มีการแตกลาย
ใช่ค่ะ
สังคโลกสวยงาม
สวยใช่ค่ะ
นะใส่เข้ามาก็โก้เก๋ไม่เหมือนใคร
ใช่ เพราะว่าจริงๆ ถามถามว่าทำไมท่านถึง คือทำไมถึงมีการเรียกกันแบบนี้เนาะเพราะว่าจริงๆอ่ะมันเกิดจาก ก้อนปูนก้อนหนึ่งจริงๆนะที่เหมือนท่านเดินธุดงค์ไปแล้วก็พยายามส่งแสงออกมาให้เห็นว่าเขาเนี่ย
อ่า
เป็นหินก้อนหนึ่งที่
special นะ
อ่าประมาณนั้นคืออารมณ์เหมือนหินมีชีวิตอะค่ะแต่พอเห็นคนที่มีพละกำลังหรือมีจิต
อ่า
ที่ที่ที่เหนือกว่าเนี่ยเดินผ่านเข้ามาเนี่ยฉันจะต้องแสดงตัวให้เห็นว่าฉันเนี่ย
อืม
มีพละกำลังมากพอสมควรเช่นเดียวกันเลยเป็นที่มาว่าทำไมท่านต้องเอามาแล้วเอามาบดเป็นผงเพื่อเก็บไว้ทำ เป็นพระเหล่านี้
อืม
ใช่ค่ะ
เยี่ยมเลยครับ ก็ขอบคุณแจมมี่ขอบคุณน้องเจนนะครับแล้วก็ขอบคุณแฟนรายการ
ค่ะ
วันนี้เราก็ได้รู้เรื่องของพระสมเด็จอีกเนื้อหนึ่งเนื้อปูนเพชรนะก็ทำให้จักรวาลของสมเด็จท่านเนี่ย
ค่ะ
<laughs> ไม่รู้จะเยอะไปไหนนะแบบ unlimited จริง
เยอะๆท่านทำเยอะมากจริงๆค่ะใช่
ใช่
ๆนะครับ ก็สะสมพระด้วยความ ชอบอะเนาะแต่ละคนจะชอบ
อืม
ชอบและศรัทธาดีกว่า
แนวไหนก็ ใช่
ใช่ค่ะ
จนกว่าจะเจอกันใหม่กับรายการจับพลังพระครับโชคดีทุกคนสวัสดี
ค่ะสวัสดี
สวัสดี
ครับ
ค่ะ
ค่ะ วิธีเช่าพระง่ายๆกับ Makesense นะคะ เพียงเข้าเว็บไซต์ของเราค่ะ เลือกพระที่คุณสนใจนะคะ เว็บไซต์ของเราจะไม่สามารถซื้อขายได้โดยตรงนะคะ เพราะฉะนั้นให้ทุกคนแคปภาพพระที่คุณต้องการและแอดไลน์มาที่ @makesense ค่ะ เปิดดูดวงชะตากับอาจารย์แจมมี่ ตอนนี้อาจารย์แจมมี่เปิดดูดวงทางออนไลน์แล้วค่ะ สามารถทักเข้ามาผ่าน Line at makesense ได้เลยค่ะ ค่าบริการจะอยู่ที่ สิบห้า นาที หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท สามสิบ นาที หนึ่งพันสองร้อย บาท และ หกสิบ นาที สองพัน บาทค่ะ